โอเค สวัสดีครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในรายการ ทีม ทีม แมน อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำ เอ่อ เอ่อ ทำเครื่องทำหินนะครับ เวลาเล่นพวก เอ่อ พวกสกายบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ก็เราจะมาสอนเครื่องทำหินกันนะครับ วันนี้ โอเค มาดูเครื่องทำหินกันนะครับ ขั้นแรกครับ เออ คือว่าจะทำแบบไหนนะครับ แต่แบบนี้คือแบบของผมนะครับ สอง ทำสองนี้นะครับ สาม สี่ ห้า นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขุดหลุมตรงกลางไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ทำเป็นห้าช่องแล้วขุดหลุมตรงกลางไว้ เสร็จปุ๊บเราเตรียม เออ มีน้ำแล้วก็ลาวานะครับ เราใส่น้ำลงไปก่อน ปั๊บ พอน้ำมันลงมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ลาวาลงไปเลยครับ ได้หินแล้วครับ ง่ายไหมครับ พอเราขุดไป เราขุดหินปุ๊บ ก็ได้หินอีกนะครับ แล้วก็ได้อีกนะครับ ก็เรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe และถูกใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เออ ขอบคุณครับ